สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจ TOP เรารักแปดริ้วทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะท็อปก็มีนัดกับ ผู้สมัครสสอีกหนึ่งท่านนะครับ จากพรรคภูมิใจไทยครับ หรืออดีตสสแบงค์นะครับสสแบงค์กิตติชัยเรืองสวัสดิ์นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาตามติดนะครับ การลงพื้นที่หาเสียงนะครับ เห็นว่า วันนี้นะครับสสแบงค์บอกว่า วันนี้เนี่ยจะใช้รถแห่นะครับในการแห่ไปในพื้นที่บางปงนะครับ แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ วันนี้จะมาตามติดนะครับชีวิตนะครับคุณแบงค์หนึ่งวันนะครับ ว่าเขาหาเสียงอย่างไร แล้วก็มีแนวคิดมีนโยบายอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อให้ชาวแปดริ้วนะครับ ได้ติดตามรับชมกันนะฮะ สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงจุดนัดพบนะครับ ที่นัดพบกับคุณแบงค์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะตามติดนะครับ การหาเสียงลงพื้นที่นะครับ ของคุณแบงค์นะครับว่า แนวทางการหาเสียงเป็นอย่างไรนะนโยบายมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป รู้จักกับคุณแบงค์กิตติชัยเรืองสวัสดิ์ครับไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีทีมงานด้วยนะครับ เดี๋ยวท็อปวันนี้ท็อปขอตามติดนะครับ ว่าไปหาเสียงกันอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยว
หลบลงก่อนไหมพี่หรือขึ้นมาเลยก็ได้ครับอ่า
โอเคครับ
อ่าครับ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวอยู่พี่ระวังนิดนึงนะ ระวังเสี้ยนอะไรด้วยนะครับ แล้วก็จับพี่ก็ระวังลวดหน่อย ใช่ ขุกขักขุกขักหน่อยช่วงนี้ก็ต้องบอกพี่ว่ามันเป็น final แล้วคง
ครับผม
คงเดินเดินตลาดน้อยแล้วเพราะว่าตลาดเนี่ยเราเดินกันมาเกือบหมดแล้ว
อ๋อเราเราเดินมาตั้งแต่ช่วงไหนครับ
ตลาดเนี่ยเดินมาตั้งแต่เอ่อประมาณ หลังจากสมัครเสร็จเนี่ยเดินเลยพี่
อ่าครับผม
พอเราเดินเสร็จแล้วเนี่ยวิธีการที่ผมคิดว่าควรจะทำเนี่ยเดินเคาะบ้าน
ครับผม ครับ อ่า
พอกลางวันเนี่ยเราก็ไปตามสายทางต่างๆให้
ครับผม
มันครบทุกทางแต่เราอาจจะเจอ
ครับ
ลูกบ้านบ้างไม่เจอบ้างเนื่องจากเป็นวันธรรมดา
ครับผม ครับ
เราอาจจะเจอส่วนมากคนอยู่บ้านก็จะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่
อ่า
ผู้เฒ่าผู้แก่
ครับ
เนาะ
วันนี้เราเดี๋ยวจะหาเสียงเส้นทางไหนบ้างครับ
สายทางวันนี้ตอนแรกคำนวณไว้ตั้งแต่ บ้านใหญ่เนี่ยจนถึง วัดเกาะหรือหรือเกาะไร่เลยแต่แต่นี่เป็นสายทางใหญ่แต่สายทางย่อยเนี่ยเราจะเข้าซอย
ครับ ครับ อ๋อ
ครับอาจจะมี มีมดแดงบ้างอะไรบ้างกิ่งไม้เยอะบ้างก็เตรียมไม้สอยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ <laughs> ครับผมเลือกตั้งคราวนี้รู้สึกกดดันไหมครับกับการที่เราเหมือนมารักษาตำแหน่ง
คือ คือต้อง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 บอกพี่ท็อปว่า
สสครับ ครับ
ในในการเลือกตั้งเนี่ยต้องเล่ายาวนิดนึงเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยความคาดหวังที่ลงสมัครสสเนี่ยอยากเห็นการเมืองเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์เท่านั้นเอง
ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีตำแหน่งในทางการเมืองแต่มีเหตุการณ์ทางการเมืองมาแล้วเนี่ยทำให้เราได้รับ
ครับ
ตำแหน่งมา
ครับ
เราผมอยู่ในตำแหน่งเนี่ยผมจะพูดเรื่องการเมืองน้อยมาก
ครับ
ผมจะพูดเรื่องการสนับสนุนการพัฒนาฉะเชิงเทรามากกว่าเพราะว่าผมมองว่าการเมืองเนี่ย
ครับ
ทั้งสองฝั่งเนี่ยมีดีทุกฝั่ง
ครับ
นะครับมีมีดีทั้งสองฝั่งส่วนในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งผมไม่ค่อยนิยมอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็มาจนถึงเหตุการณ์การเมืองที่ทำให้ได้เป็นผู้แทนมา
ครับ
แล้วก็ถัดมาคือมีเหตุการณ์ทางการเมืองยุบพรรคการเมือง
อา ครับ
อ่าผมก็เลยต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ของชีวิต
ครับ
อีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันว่าจะเลือกทางเดินในเส้นทางการเมืองต่อหรือจะห่อเสื่อกลับบ้าน
ครับ ครับ ครับ
ถ้าวันนั้นเลือกห่อเสื่อกลับบ้านวันนี้ไม่มีแบงค์เบอร์ห้า
ครับ
วันนี้ได้รับโอกาสจากพรรคภูมิใจไทยครับ
ครับ
ให้มาเป็นผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ในวันนี้
ครับ
ขอบคุณโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ จากที่ลงพื้นที่มา อ่า สัก สี่ห้า ปีแล้วเนาะ ตั้งแต่ก่อน
ครับ
ก่อนสมัครจนเป็น สส
ครับ
ปัญหาในแปดริ้วอะครับ ปัญหาอะไรดี ที่แบบว่า
คือ
เราได้รับร้องเรียนค่อนข้างเยอะที่สุดอะครับ
คือปัญหาในแปดริ้วตั้งแต่ก่อนที่ได้เป็นผู้แทนเนี่ย
ครับ ครับ
ฉะเชิงเทราเนี่ยต้องต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเป็นเมืองที่มีนักการเมืองมากมาย
ครับ
แต่ยังขาดการพัฒนาอีกมากครับ
ครับ
ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่มีอำนาจและ
ครับ
นักการเมืองทุกท่าน
ครับ
วันหน้าเนี่ยท่านไหนได้ไปทำหน้าที่เนี่ย
ครับ
ช่วยพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานให้ดีก่อน
ครับ
ระบบอื่นตามมา
ครับ
ให้ให้พื้นฐานมันแน่น
ครับ
และสิ่งอื่นๆผมเชื่อว่าจะตามมาได้ง่ายเลยวันนี้เนี่ยในสมัยที่ในสมัยที่ผ่านมา
ครับ
ที่ผมเคยเป็นสสเนี่ย
ครับ
ทางภาครัฐเนี่ยอนุมาอนุอนุมัติงบประมาณแผ่นดินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางต่างๆเนี่ยผมว่าเจริญขึ้นอย่างแน่นอน
ครับ ครับ
นะครับในในสมัยถัดไปเนี่ยก็อย่าลืมผลักดันถนนวงแหวนฉะเชิงเทรา
ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนในส่วนต่อขยายอื่นๆ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสังคมสนับสนุนการท่องเที่ยวการศึกษาเนี่ยก็ให้สนับสนุนให้เต็มที่ครับทักทายพ่อแม่พี่น้องตำบลบางพระทุกท่านแบงค์เบอร์ห้าลูกหลานวัดท่าอิฐครับเด็กอดีตเยาวชนตำบลบางพระขอโอกาสจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านสวัสดีครับแบงค์เบอร์ห้านะครับขอบคุณครับน่ารักมากเลยครับยินดีดีใจมากๆครับโบกมือทักทายกันแบงค์เบอร์ห้าครับบัตรสีม่วงกาเบอร์ห้ามาพร้อมกับนโยบายที่ทำทันทีพักหนี้สามปีหยุดต้นปลอดดอกเบี้ยทุกสาขาอาชีพไม่ว่าท่านจะเป็นหนี้ธนาคารกองทุนหมู่บ้านกยศ
ครับ
ไฟแนนซ์ลิสซิ่งบัตรเครดิตพักหนี้สามปีหยุดต้นปลอดดอกเบี้ยทำทันทีครับแบงค์เบอร์ห้ายังมาเชิญชวนทุกท่านกับนโยบายที่ช่วยทุกท่านประหยัดไฟหลังคาโซลาร์เซลล์ติดตั้งฟรีดูแลฟรีมีส่วนลดค่าไฟฟ้าขั้นต่ำ สี่ร้อยห้าสิบ บาทท่านยังได้รับสิทธิ์ซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า หกพัน บาทผ่อนได้ หกสิบ งวดงวดละ หนึ่งร้อย บาท
อยากให้คุณแบงค์เล่า เล่าเรื่อง เอ่อ พักชำระหนี้ใช่ไหมครับ
ครับนะ นโยบายพักหนี้สามปีครับ
ครับผม ครับพักหนี้ครับ
หยุดต้นปลอดดอกเบี้ย
ครับผม
นโยบายนี้ออกแบบมาถ้าเป็นสมัยก่อนนะเขาจะออกแบบมาเฉพาะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร
อา อา ครับผม
แต่ในในทุกสาขาอาชีพเนี่ยไม่ว่าพี่น้องเกษตรกรหรืออย่างอื่นเนี่ยจะมีมากมาย
ครับ ครับ
ก็นับรวมหนี้สินทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหนี้สถาบันการเงินธนาคารกองทุนหมู่บ้านกยศสหกรณ์บัตรเครดิตไฟแนนซ์ลิสซิ่งเราอยู่กับโควิดมาสามปีเราก็พักให้สามปี
อา ครับ อา ครับ อา
หยุดต้นปลอดดอกเบี้ยก็แช่แข็งหนี้ไปเลย
ครับ ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องจ่ายต้นไม่ต้องไม่ต้องจ่ายดอกดอกไม่มีเดินด้วย
อา อ๋อ
ครับแล้วก็วันหน้าเนี่ยเราก็มาจ่ายกันใหม่
อา
ก็ถือว่าถือว่าช่วยให้ทุกคนเนี่ยตั้งหลักได้เพราะว่าอยู่กับโควิดมาสามปีเนี่ยเราก็เหนื่อยกันมานานแล้ว
ตั้งหลักได้แล้วก็จ่ายใหม่ ครับ ครับ
นะครับก็เป็นนโยบายที่ออกแบบมาสำหรับทุกสาขาอาชีพเลย
ครับ
ครับนโยบายนี้
อ๋อ ครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ กำลังเป็นกระแสเลยครับ ช่วงนี้หน้าร้อนค่าไฟแพง
ครับ
เอ่อ โซลาร์เซลล์ทำได้จริงเหรอครับ?
โซลาร์เซลล์นโยบายโซลาร์เซลล์นะครับเเราออกแบบมาสำหรับหลายบ้านที่อยากจะเข้าร่วมในการมีส่วนลดค่าไฟฟ้า
ครับ ครับ ครับ
ย้ำนะครับส่วนลดค่าไฟฟ้าขั้นต่ำ สี่ร้อยห้าสิบ บาท
ครับ
และยังมีส่วนหนึ่งที่ผลิตเนี่ยแล้วที่บ้านเนี่ยนำไปใช้ได้เลย
ครับ
ก็ไม่ได้เสียค่าไฟในส่วนนั้นถือว่าลดได้มากเกิน
อา
สี่ร้อยห้าสิบ อย่างแน่นอนนะครับในส่วนนี้เป็นพลังงานสะอาด
ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้โลกเราก็ร้อนขึ้นเนื่องจากเราใช้พลังงานฟอสซิลกันมาก
ครับ ครับ
ครับแล้วเราก็ยังมากับแพ็กเกจเพิ่มเติมคือทุกคนจะได้รับสิทธิ์ซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ครับ
หกพัน
อืม
บาทจริงๆเป็นนโยบายอยากให้ทุกคนผ่อนยาวๆ
ครับ
หกสิบ งวดงวดละหนึ่งร้อยบาทอยากให้มีใช้กันเท่าเทียมทั่วถึงครับ
ครับ
นโยบายนี้ได้รับการรับรองจากหน่วยงานที่รับผิดชอบเรียบร้อย
อืมครับ
ครับ
ด้านสุขภาพครับ ด้านสุขภาพนิดหนึ่งครับ
ครับด้านสุขภาพนะครับวันนี้ต้องบอกว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ
ครับผม ครับผม
แต่ว่าถ้ามีแล้วเนี่ยได้รักษาอย่างทั่วถึงเท่าเทียมและใกล้ที่ที่อยู่อาศัยเนี่ยจะดีมาก
ครับ
วันนี้นำเสนอครับศูนย์ฟอกไตฟรีทุกอำเภอเครื่องฉายรังสีมะเร็งที่จังหวัดฉะเชิงเทราต้องมีแล้วครับจังหวัดกรุงเทพมหานครชลบุรีเนี่ยเขามีหมดแล้วครับ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
ก็ขาดแต่ฉะเชิงเทราเราเนี่ยแหละครับที่ยังขาดความพร้อมแต่สถานที่เนี่ยผมเชื่อว่ามีความพร้อมแต่ขาดงบประมาณในการในการซื้อ
ครับ ครับ ครับ
พ่อแม่พี่น้องฉะเชิงเทราจะได้ไม่ต้องเดินทางไปไกลครับแบงค์เบอร์ห้ามาแล้วแบงค์เบอร์ห้ามาแล้วนะครับวันนี้แบงค์เบอร์ห้ามาขึ้นรถแห่สวัสดีทักทายพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยตัวเองดีใจมากๆครับแบงค์เบอร์ห้ามาพร้อมกับนโยบายที่ทำทันทีมาแล้วครับมาแล้วมาพร้อมกับนโยบายพักหนี้สามปีอยู่ต้นปลอดดอกเบี้ยทุกสาขาอาชีพทำทันที
สวัสดีครับพรรคภูมิใจไทยขอนำเสนอนายกิติชัย เรืองสวัสดิ์ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จอด
ฉะเชิงเทรา
โทษครับ
แบงค์เบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้า
โจ้ โจ้
พักหนี้
หาใบปลิวให้หน่อย
หยุดต้นปลอดดอกเบี้ยเกษตรร่ำรวย
รอแป๊บนึง สวัสดีครับผมแบงค์เบอร์ห้าครับขออนุญาตแนะนำนโยบายครับอายุหกสิบหรือยังครับ
พี่พี่ถ่ายงานลูกค้าแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่เข้าไป
อันนี้หก หกสิบแล้วครับ ทำได้จริงครับอันนี้นโยบายโดยรวมของแบงค์เบอร์ห้าครับพักหนี้สามปีหลังคาโซลาร์เซลล์ติดตั้งฟรีได้หมดครับ อ่าอันนี้กองทุนประกันชีวิตทำได้ฟรีครับ ไม่เปลืองไม่สิ้นเปลืองงบประมาณแผ่นดินครับเราจ่ายเบี้ยประกันอย่างเดียวครับแล้วก็ระบบใช้ระบบประกันมาดูแลกันครับ ขอบคุณครับแบงค์เบอร์ห้าครับฝากลูกหลานคนแปดริ้วด้วยครับ เป็นช่วงที่เวลาทุกท่านยากลำบาก แบงก์ก็ยากลำบากเช่นกันครับนำส่งถุงห่วงใยดูแลผู้กักตัวผู้ป่วยผู้สูงอายุอย่างเต็มความสามารถ สวัสดีครับแบงค์เบอร์ห้าลูกหลานตำบลบางพระสวัสดีทุกท่านครับ สำหรับท่านไหนที่มีหนี้นอกระบบไม่ว่าจะเป็นท่านกู้มาเพื่อใช้จ่ายต่างๆกู้มาเพื่อทำกิจการร้านค้าหรืออาชีพต่างๆโปรดคิดถึงแบงค์เบอร์ห้าครับกองทุนเงินกู้ฉุกเฉินปิดหนี้นอกระบบครับขออยากให้ทุกท่านไม่มีหนี้นอกระบบ เราส่งเสริมให้ทุกคนใน กองทุนอันนี้ต้องยืนยันกับทุกท่านว่าไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันท่านสามารถกู้ได้เลย
ให้คุณแบงค์เล่านิดนึงครับช่วงโควิดนะครับเห็นลงพื้นที่ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแบบเราได้เข้าไปช่วยอะไรครับช่วงช่วงโควิดที่ระบาดหนัก
ครับ ครับ คือต้องต้องเรียนว่าในในตลอดสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ๆครับ
ก็จะมีช่วงโควิดเนี่ยแหละครับที่ ผู้แทนหลายๆคนผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือลูกบ้านไม่ว่าจะเป็นช่วงกักตัวเนี่ยต้องบอกว่ามันฉุกละหุกจริงๆสำหรับครอบครัวที่ไม่ได้เตรียมความพร้อมไว้ก่อนทางผมเนี่ยในอดีตอดีตสสแบงค์เนี่ยกับทีมงานครับ
ครับ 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 ครับ
ก็ได้จัดของไว้ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับแต่เราไม่ได้เรียกว่าถุงยังชีพเพราะว่ามันไม่ค่อยเพราะ
ครับ ครับ
ผมใช้คำพูดว่าถุงห่วงใยแล้วกันครับแทนความห่วงใยก็จะมีข้าวสารห้ากิโล
ครับ ครับ
กับอาหารแห้งในในถุงผ้า
ครับ
ที่เราส่งมอบให้ให้ในหลายๆครัวเรือนครับ จำนวนค่อนข้างเยอะครับที่เราส่งให้แล้วก็ในช่วงเวลาโควิดเนี่ยก็จะมี
ครับ
ให้ลูกบ้านเนี่ยร้องขอเกี่ยวกับ เอ ที เค มาเหมือนกัน
อ๋อครับ
ชุดตรวจโควิด เร่งเร่งด่วนครับชุดตรวจโควิดฉุกเฉินเอ
ครับ
ที เค ที่เราใช้กันนะครับในชุดตรวจ
ครับ
เอ ที เค เนี่ยก็มอบให้กับลูกบ้านไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืมครับ
ครับแล้วก็มีหน้ากากอนามัยก็เช่นเดียวกันในช่วงเวลาที่หน้ากากอนามัยแพงเนี่ยเราก็
ครับ
ใช้คำว่าพยายามหา
ครับ
หามาให้ได้มากที่สุด
ครับ
ต้องบอกว่าได้รับการสนับสนุนมาจากผู้บริจาคประมาณสิบท่าน
ครับ
นะครับได้มาประมาณ สี่หมื่น กล่อง
อืมครับ
นะครับก็มอบให้กับลูกบ้านไป ภายในไม่ถึงสามสัปดาห์หมดเหมือนกันในช่วงเวลาเราในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ครับ ครับ
มีการปลดล็อกกัญชาทางการแพทย์และสุขภาพเราก็มีการส่งต้นกัญชาให้ถึงบ้าน
ครับ ครับ
แนะนำการใช้เรียบร้อยครับไม่ว่าจะเป็นการชงชา
ครับ
การนำไปประกอบอาหาร
ครับ
ในส่วนนี้ต้องทำความเข้าใจกับสังคม
ครับ
นะครับไม่ไม่อยากให้ผมและพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมาเป็นแพะเพราะว่า
ครับ
ตอนปลดล็อกกัญชาเนี่ยปลด เห็นชอบกันทุกพรรคครับแต่ตอนจะออกกฎหมายควบคุมหลายๆพรรค ไม่เข้าประชุมแค่นั้นเองครับสนุกสนานกันเลย
ครับ อืม ที่คุณแบงค์ฝาก พรรค เอ่อ ภูมิใจไทยแล้วก็เบอร์ห้า
ครับ ก็สวัสดีนะครับอันนี้ตอนตอนท้ายสุดแล้ว
ครับ
ผมแบงค์เบอร์ห้าครับกิติชัยเรืองสวัสดิ์ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฉะเชิงเทราพรรคภูมิใจไทยครับ
ครับผม ครับ
เลือกแบงค์เบอร์ห้าบัตรสีม่วงนะครับ
ครับ
ส่วนบัตรสีเขียวพรรคภูมิใจไทยเบอร์เจ็ดครับ สำหรับหลายๆท่านการเมืองมีความแตกต่างกันได้ครับเคารพซึ่งกันและกันครับเลือกคนที่รัก
ครับ ครับ
เลือกพรรคที่ชอบขอบคุณทุกท่านครับ
ครับ ครับผม วันนี้ TOP ก็ต้องสวัสดีคุณแบงค์ด้วยนะครับสวัสดีครับลากันไปเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ